แท้นี่ ไปย่างลูกไป เขางามดีรอนี่พาคนหน่อยมาแก่มังหยาป้าลุง สบายดีเด้อเนาะ นี่พาวาสนามานา ห้องบ่าวแล้วแม่ห้องบ่าวบ่าวเอ้ยบาลัดเอาบ้านแน่บ่าวเอ้ย บ่าวลูกสาวหลาแม่เห็น วาสนาพามาเลาะมังเข่างามเด้อป้าลุงมื้อนี้จ้ะ เขางามเขียวๆเด้อ มานาก็อยากใส่ชุดงามป้าลุงเอ้ย อยากมาอวดมีตู้พอตู้เพิ่น อู้ปลาลายแท้ดุ เปียเปีย ห้องพอตู้อยู่ พอตู้เอ้ยมาลาดบ้านแน่เชียว เก่งแท้ลูกสลาแม่นี่ เก่งจังเลย สมใจอยากมาอยู่แบบนี้ เก่งที่สุดเลย ใช่ ห้องห้องดังๆลูกบ่าวเอ้ยเถอะ มาลาบ้านแน่เถอะเออเดี๋ยวจะไปเก็บอยู่เถียงคุณลูกไปเดี๋ยวแม่เก็บให้ไป บ่าวเอ้ยมาลาดบ้านแน่เถอะ เออเดี๋ยวแม่เก็บให้ลูกแม่เก็บให้ฮอดเถียงครับไป เออแม่ก็ลายไปมาเก็บอยู่เถียงไป ไปไปนั่งเก็บก็เอ้ยหน้าอยู่เถียงไปลูกไป บางอย่าง อย่างตรงบางทาง ห้องแม่ละบ่าวนะ ให้บ่าวมาลัดนะ ค่อยเละค่อยย่างลูกละล่มนะฮะ ป้าเก่งดีล้อนี่ ถือเอาดีๆลูกโสนั่นนะ เสียวไอ้ผ้าเพิ่น ค่อยนะลูกล่มนะฮะ แล่นป้าไม่จ่อยว่านี่นะ ปท่าไม่จ่อยแท้ แล่นป้าแม่บ่นี่ ถือเอาลูกลูกหมักตุ้มจ้านะมันแก่ขี้ดินนะลูก ถือเอา มาแม่ถือให้มา ขี้ตมบ่มาทางนี้ลูก มาทางพี่ พี่พี่ลูกพี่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 ย่างมาพี่ เบิ่งแม่อุ้มบิดอันนี้ก่อนมา เบิ่งเด้อแม่จ่อยอุ้มเด้อ อึบ ทางเปื้อน วันไหนมีน้ำเพิ่นให้แม่อุ้มเกลือละโฉลูกนะ ใช่นั่นลูกนะเสียลูกนะ โอ้แล้วว่าอยู่หน้าอยู่บ่ว้ามื่นแท้อันนี้ เจ็บแล้วลูกของลูกนะ ถือเอาดีๆลูกทบเอา เบิกแม่ท่านให้ เออเออหมอนขืนสั้นละ ห้องแม่หรือเปล่า
เชียดงมาเดียว
ถือเอาดีๆลูก บางอย่างว่าเดี๋ยวจะไปเก็บอยู่เทียงไป
แม่
เออมาแม่จะถือให้นี่ เออเดี๋ยวจะเก็บอยู่เทียงบ้านห้อนแดดไป มาแม่จะถือให้นะมันเลื่อยลากไปที่ดินนะ อันนี้ไรนะมือลูกนะมา เออแม่ถือให้มา ไป
เนี่ยป้า
เออเราจะไปเก็บอยู่เทียงไปมึงเนี่ยตู้ไปเราไปแจ้งอันนี้ ห้องอยู่หาบ้าเอ้ยเหรอ ไปลูกไปย่างไป
มาเลย
บ้าวห้องดังๆหน่อย ใจดีๆก็ลูกเกิบนะลบนะฮะ เออ ไปหน้าได้บริอยู่นาบ่
ลาแม่
เออย่างขึ้น
ลามา
เออเอาไปไป
ลาแม่ได้
คอยย่างลูกล่มนะฮะ ก็มาจากวัดสั้นเนี่ย ไปลูกไป โค้งนะแม่โค้งทางพี่โค้งทางพี่ เออ จะแย่งลาย มึงตกขนาดได้หรอ เบิ้งแม่จับ ลูกย่างขึ้นเทิงพี่ลูกย่างขึ้นเทิง ลูกย่างขึ้นเทิงเออ เออ เออไตขัวไตขัวเออ ผมมีคนอยู่หน้าย่ำจักห้องมึงก็หาตู้นะ ม่อยแท้ ตู้ไปได้อยู่หน้าจักตู้ไปหาเฮ็ดได้จัก หมาหน่อยหาว่า ไปย่างมาแล้วย่างมานี่ ย่างมานี่ ลุยเลยลุยเลยลุยเลย ลุยเลยลุยเลย ลุยขี้ตมเลย ไปไปไต่ขัวแบบนี้ขัวข้างหน้าลูก ไต่ลูกไต่ ไต่มาไต่มา ไต่มา ไต่มา
มามาลำเลยมามา
มาหน่อยแลนต้อนรับผู้
เดี๋ยวเลยแม่ค่ะ มาเลยมาเลย มาขึ้นมา ขึ้นมาทางนี้มา
เอาผู้ตู้ไปบ่
มามา มา ดูต้นไปประมาณลัก
อ้าแม่ตารางเจ้าคือเปียกแม่
มาโกนพระ
ฝนตกแห้ง เชอะ อ่านผู้ตู้ได้เฮ็ดเตียงใหม่แล้วจ้ะ
เธอบอกงามไม่เห็น ประตูครับ งามมันมาคน คนมานั่ง
บ้าน ใช่บ่าวเหรอบ้าน บ่าวเอ้ยบ่าวเอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะบ่าวพุ่นน่ะนั่งอยู่ น่ะ บ่าว
ป้าชุดงามแท้อีหล่ะ
ชุดงามมาพามึงหยาอ่ะใจหัวแม่เก็บแม่เก็บอยู่กลางทาง
ชุดงามมาพาหยาลูกบ่
อู้หลายแท้นี่
มาไปตู้แก้ไขมามา
ผู้แม่ตู้แม่ตู้เก็บหายไปไปไปเก็บอยู่เตียงไป
มาไม่หล่ะไหม มาเตียงพี่มา ลงไม่ลำ ไปไม่ตู้ไป ไม่เชื่อเพื่อนให้มาไว้หล่ะไว้เงินมันมา
ไปโหลดไปโหลด
มาไว้เออ
อย่าเฮ้อคือลายเห็นสลิปนะฮะ
เอาไว้หล่ะไหม
ย่างไกลเต๋อแม่เก่งเต๋อผู้แม่เทิงผู้ใดแม่
ป้าเก่งแท้ลูกหลานแม่ป้าเก่งแท้สบายดีบ่นังบ่สบายดี
อุ้มอุ้มท่อห้องน้ำแม่แก้นนะ
อ่า
มันนั่น
เก่งแท้นี่บ่ บ่นังบ่นังเก่งแท้นี่บ่ลูกบ่
บ่าวเอ้ยบ่าวเอ้ยตู้เอ้ยก็สมอยอยู่
ตู้นอนรับได้
จะนอน
นอนรับแล้วกู คือคือกอมนั่งนอนครับ
โอ้คุณงาม
ฝนสิตกแห้งบ่ผู้ตู้เออสวัสดี
ไปหน้าก็ไปอยู่หน้าตี้เหมือน
เอ้ยนางเมื่อแต่คืนนี่จักแม่ไปตลาดทานขนม
เออเอ้ยน่าเห็นอยู่เราอยู่
งามแท้นี่เอ้ย
อ๋อ อ๋อ ไปติ้งล่ะ
เอาลูกอ่ะ เอาของดินกัน
ไปติ้ง
สิแอลไอพาน
สบายดีบ้าน อ๋อจ้า
เบิ้งท่านเก็บบางอย่างแล้ว
อุ้มจะเฮงเนี่ย
เก็บมาก่อนดู
เดี๋ยวก็
หมอนาง
ตู้เก็บบางคนก็มันคลายนี่นี่นะเก็บเก็บ
บอกว่าใส่คือใส่ชุดงามให้ไปนากะ
เบย
ชุดชุดงามให้ตู้มึงอ่ะ
มาอ้างตู้ได้นี่เนาะโอ้โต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 
ว้ามึงนี่เห็นบางอย่างนะ
สุดแย่นี่
ตู้เวลาเนี่ยปีสบดีจัง
เบย ฮะ
นั่นนะมันก็คัก
ตู้ไปหาก้ามกับปูหากะมากินนี่
<laughs> ว่าหลานชิมานาดิ
บอกให้ไปตู้ ให้ไปตู้ต้มเด้อว่ะ
ตัวหลานไปทั้งกับ กับผู้ชมกับมันตัวหลาน
ต้มไปว่ะ
ไปได้ไปหาหลานมาสิมีบ่ว่าไปหาใช่หรอปะ
นี่นั่งกันนี่นางฮะ
ขนมบ้านพัก
หมดแล้ว
อืม มันแข็ง
อืม
โอ้คือมันแข็งก็มียำนี่นี่มานาง
ใส่คอใส่คอใส่คอ
ห้องแม่วาวนะห้องเบาอยู่
ห้องระเบาเลยไหม
น่ะนะห้องเบาไว้แล้วนางอยู่กระตูบน้อยน่ะ
ห้องไปห้องระเบาไปทางสูงหน่อยนะเราเอ้ยค่ะ
มามากินมากินนั่นนี่เนาะสิดอก
ป้าอีลำกูปัดคำพักเพื่อนเลย
มาเลย
เอาค่อยปัดอีกนะฮะ
เจ็บป่ะ
ลงไป
มึง
มาไหมแกบอกอีกยังใครบดแต่ทางนี้ไหม
ให้แม่ตู้เก็บหอยไว้ว่ามองแน่เห็นสลิปนะฮะโป้นะฮะ
มามาไหม ทีนี้ก็จะไว้ไว้พี่ไหม มาลงมา ทำไมด่าไหม
ใช้กระทอยจะตายให้
ไปได้ไหม
จะ
ฮะ
ป้าทางนั้นไปได้ ว่าพี่ว่าไม่เป็ดเป็ดมึงใหญ่ยังบอกว่า
ไปแม่ไปให้แม่ตู้เก็บให้นะ มึงเนี่ยมึงอย่านะข้าม
ยังบอกว่าได้นะ
เดี๋ยวเก็บใช้ลาที่บุรมาบ่นะพูดพูดใครมาแล้ว
หน้าลูก
ทำมาเลย
ใครมา
ตีสิมามันละ บ้าวบ่ได้ยินบ่วาดห้องนะเชียว
ได้ยินบ่ละว่าวสิ บางอย่างทั้งหลังไม่ทันบดไว้ไว้ไว้ ลงแม่ค่ะ ลงมาอีลำค่ะ อย่าลื้อแท้ค่ะ ลกได้บัตรเตียงเตียงลกลกได้บัตรนี่ไม่ได้เรียกได้บัตรมันมีขอบได้บัตร ขอบอยู่รุมคนได้บัตร
ได้เอ๋ เฮ้ย เห็นนะเฮ้ยตกป้าจะได้เรื่องนะ
เอาพี่เลยกีดา ก็อยู่ทั้งที่ทั้งที่ที่โอ้เพื่อนแรง
มึงตามแม่จ้อยนะฮะตามแม่จ้อยนะฮะนั่นน่ะ
อืม
ตามแม่จ้อยนะฮะ
ยังไม่ตอนไหนยังไม่ตอนบาน
ใส่ขนมนะ
ใช้ขนมมาตอนเบานะ
ใส่ขนมมึงรู้น้องกระตาไว้ขนมน้องกระตาพะ
มันเยอะขนมนะ
เสอีดำ
สบายมันดูมันเปื้อนนะฮะ มาพี่เป็นจะเก็บบางอย่างให้ท่านได้เบิดทางหลังพี่
มึงเนี่ยน่ะหลายจ้ะ
ทางข้างทางหลังอืม
เห็นบ่
มาไหมมาเก็บเห็นไหม
อืมเก็บเองก็
มาไหมนะ
มาแล้วเก็บเองก็เป็นอยู่นะ
เป็น
ไงเลยวะ
เก็บเองก็เป็นอยู่เนาะ
เก่งแท้
ไงเป็นชาวเลยเนาะ
พอมาชงแล้วบัดหายอำลังพอ
เอ้
บ่
ย
ใครแบบว่าเพิ่นย่าง
นี่
ดิ
แต่เพิ่นย่างพอแห้งเหรอ
อะไร เขาแห้งชื่ออุ้มบนติ
ใครว่าเพิ่นย่างแดงแดงลงมา
คนเก่งวะ อ้าวหมามั้งเก็บไปให้ไหมทางคุณได้นะทางนั้นได้ทางขางทางไม่จอยคุณได้
ผมเอื้อนตู้ไปเอาเฮ้ย
เออได้บริยิน
เอิ้นอยู่ใด
เอ้ยตู้เอ้ยสิดอก
ตัวเอ้ยตัวเอ้ยกับบริยินเนาะ
ตู้รอคอยอยู่กิน
หายัง
คือดอก
เออฮะ ลูกยังได้ยังลูกยัง เอาเก็บหยาเก็บหยาแม่ได้นี่นี่นี่
ที่มึงยากว่า
เก็บได้ไหมใหญ่ไม่จอยแล้ว
ตกเลยลูกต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 ก
เก็บลูกปอม เก็บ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 อืมเก็บใหญ่ไม่จอยเด้อ
เอาเก็บนี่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  เอาเก็บ
อืมอืม อืม อืม
นี่เห็นบ่
อืม
เขามาแตกมากิน
อุ้ยอยากอยากกินแล้ว
ทำกินได้เดียวไม่ต้องทำ
อยากอยาก อืม
อยากอยู่
อืมอยากเลยแค่ กินอยากเลยเนาะ
นี่แหละนี่นะ
ผมมีบ้าน
นี่เด้กระปุ่นนี่เด้นี่นะอยากกินบ่
อืมอยากกินแล้ว
เจ้าก็แบบของเจ้าอย่างนะ
อืม
มันสิได้ใส่นะ น้ำเงื้อก็ไปใส่
อืม
น้ำตาลบ่เลย น้ำบายเขา
อ๋อกินแล้วเอาตาก็ ให้ตันอยากชาจะบนวดเนาะ
นวดไหนเราขี่รถไถมา เก็บลูกเก็บ
เก็บนะเก็บ
เฮ้ยผ่อนน้ำเบาไว้ แม่ว่าสิเก็บให้แม่ตั้งแต่อยู่พุ่นได้
อืม
ลายแท้
เดี๋ยวผ่าเอาเปลือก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 มา
อยู่บอนก็เฮือนอันนี้เด้อไหนฮะ
ไม่หลายของเนี่ยของการแบบนี้แล้วเนี่ยอันนี้ไม่หลาย
บ่เก็บแม่ยาลูกยาหรอกแล้วแม่สิเก็บเองหรอก
เอาตูนเนี่ย เก็บหมูตูน
เก็บของตัวเนี่ยลูก
อืม อืม เก่งเลยเก็บบางอย่างไม่จ่อยก็ได้ เก่งเลยคุณ เก็บสีน้องปองคุณลูกละ
เก็บพิมพ์น้องปอง
อืมอืม ที่มันติดเถื่อเถื่อเก่าคือเก่านะเออ เก่งเก่งขนาด
ใช้กำโคงวะเลย ต้มนะบ่
ต้ม
ต้มแล้วยังทันต้มไปนั่นน่ะ ต้มมาเด้อ
ต้มจะเกิดเป็นนัวเอาหมดแซ่บ
ว่าบอกมันในตู้ต้มอยู่ที่ต้มหวานก็
ก็มาต้มอีกมัน
มันนัวแซ่บ
มาตาอุ้มแม่
อ้าวจะไปจอยอุ้มหรอ
อุ้มไปไต
อืม
อุ้มไปไตเด้
กินบ่กินบ่
มันเอาประตูเอายังมาให้กินจ้ะประตูเอายังมาให้กินโอ้ยแม่กระแตนลายแค่นี้
เอากินได้ไหมเอา
ตกไปลูกตกเลย
กินได้ไหม
อุ้มนะไม่ตายอุ้มในอุ้มไปไต
ไม่ตาย
โอ้ยเรียกว่าพอ
ไปเลย
ไปเวียกแล้วพอ
อ่ะยืนกันลูกยืนกัน
ลงใต้ขึ้นเหนือ
จัก
อ่ะ ฮะ มา เป็นบ่อยปะ หา Happy birthday to you. Happy birthday.
บายกว่า
ไปกลัวไปใช่น่ะ
ไปกลัว
เน่เราบ่าวเราในเมื่อวันเกิดแล้วร้องเพลงวันเกิดให้อะนะ
ใช้ใช้ใช้เกิบนะคุณบ่ใจนะ มามาบอกนี่
เอามาอยู่ได้ไม่ใช่เกิดลูกอย่าขี้เป็ดนะฮะ
ไว้
เอา
ลูกไว้ เอาแม่ลูกเกิดนะแม่
เอาไม่เกิดนะ
ฮะเราว่าร้องเพลงฮาร์ดเบอร์เลยให้แต่เราบ่ได้เมื่อเด้
มีน้องเพลงหมดทุกคนนะ ต้องลองต้องลองตึกเดียวกันนะ
ใช่ไหมลูกเกิดโว้ยเหยียบขี่มึงไงเว้ยอันเนืองตีเนี่ยมาใช่ไหมลูกไว้ เอาลูกอ่ะใช่นี่เอา บัด บัดเอ้ย แม่ห้องนะได้ยินนะกลัวลูกเอ้ย
ที่นะ
เอ๊ะไปพ่อนะระเบ้าร้องเพลงฮะนะขอบใจระเบ้าไหม ฮะ
ใจเยอะดิ
อย่าไปทางนั้นลูกขี้เป็ดนะมาพี่มาพี่ มากินแม่แม่นำยังตู้กินยังนี่มาไหม
มากินแม่
เยอะเยอะ
มาไว้
กินแล้ว
กินแล้วไหมพันกับบุญเจ้านะ ตามแบบสูตรล่างเลิมโบราณโบราณนี่นะเอ้า มีแต่บานอย่างเดียวไม่ได้ใส่หยังนี่
ได้เนาะ
<laughs> เฮ็ดอะไรก็ว่าบ่แม่นแนว เฮ็ดแบบแนวให้เราก่อนมื้อนี้
โอ้ยแนวแล้วว่ะ ใส่บักนาวบักนี่ว่าไม่แนวล่ะ <laughs> เจ้าไม่แนว <laughs> เจ้ามามัก
ใช่ป่ะแม่
แค่
นั่งต่อ
ปีเนาะ
สองแสนหน่อยเดียวนึง เฮาอย่างเฮาอย่างชื่อ
อืม
มาพี่ลูกมาพี่มาพี่น่ะแล้วบ่าวต่อย Happy birthday ให้เลย
ไปไว้ลูกหลานไว้
ไปจอยพ่อนได้นี่
ไว้มาจ้อยพ่อนไว้ไว้
จะเพิ่นหาช่าง
ไปดีกว่าเราอะ
คืนได้ช่วยได้มือไหนกันเราลังเนาะมีแต่คืนกับคืน
ไปดีกว่า
แต่คืนกับคืน
จะเพิ่นเคินช่างติ
ไม่ได้แต่คืนนี่เลย
มาเรื่อยเพิ่นน้ำ
เอาแล้วบวบหลายแค่เด้อบวบเด้อ
ได้ป่ะ
ได้เลย
เอาทอดอะไรมันแข็ง มันบ่มีหยังทอดอะไรหยังกินบ่รสว่ะกินแม่เปล่า
กินไม่ทำ กูไม่อยากกินกูอยาก
กินพักเดี๋ยวนอนเดี๋ยวนะ
เขากินก็เขากินได้จะเก่า
มา
เขากินจำได้
ใช้ขนมนะไปสู้บ่าวกินนะขนมนะ นี่นี่อ่ะนี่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 
อืม
จักเบ้าช่าง
เรื่องของเราเรื่อง
เขินน่ะเนาะบิดเบือนบิดเบือนอยู่
เดินได้
มาพี่ลูกมาพี่
กี่ไก่ใช่ไหมแม่
อย่าไปแล้วรถดมทับเด้อเอามาคุดพี่ลูกมาคุดพี่มา คุดแมงดอยไหม
มาคุดยังไงวะ คุดน่ะ
ใช่ไหมร้านเจ้าไหม
คุดมึงร้องเนี่ย
จัง
ตั้งแต่นะมันต้องทอดเนาะมันถึงได้กินเบิด
อืม
มาด้วย
มานั่ง มาหามา มาลูกมา
ไปมาติ
ถ้าโคมือแล้วมาไม่ไม่ถ่าย
โอ้การที่หนึ่งก็จนเต็มเต้าเลยเนาะแล้วเมื่อไรบัดบูชา เมื่อช่วงบัดเขาไปทักมันมันมาทางเพื่อนมึงเมียทักมัน
ไม่สากอยู่ใช่
นั่งเพื่อนถูกคนเนี้ย
เออ
ถูกได้
เอาไปฉีดแจกเนาะ
โค้งกูกะ ไม่ได้เรื่องนะเดี๋ยวนี้มันท้ายฉากขาดแต่บ่บ่ฮู้
วัดบ่าวห้อง
ใช้สภาสภามาบ่
พามามดังเหรอลูก พาว่าทางเหี่ยงก่อนเดี๋ยว
อืมแต่ไว้ก่อนเนี่ย
แห้งแล้วมันก็เริ่มตก
อืม
แล้วฝนนะ
ทุกเอามือเลยอ้าว
มันเริ่ม
บ่มากันย่างมื้อเนาะบาดน่ะ
หนาฟ้า
บาดเก่งอยู่เนาะ
อืม พอยางเก่งก่อน
แม่เอาขนมไปชูบ่าวกินนะ
เอิ้นคอยได้วะดูได้ยินแล้ว
ป้าวเพิ่นว่า
ด้วยด้วยเหรอ
คอยอยู่เท่าได้ยินมาห้าวหูช่องหายอยู่ โอ้ มาแล้วบ่วะ
อืม ไอ้ทักอยู่เลย
เจียวเฮาก็เอามาได้อพ่อ พ่อ
เยอะเจียว
อืมใช่ใช่เนาะ
เจียวเฮาแซ่บได้
เจียวไม่ตั้ม
มันกินจังเว้ยอืมครับ
<laughs> เฮายันบ้านได้บ่มีเจียวเลย
ติงต่ำอยู่ ไปแค่ไปจุดจบนะ
พุ่นกัน
บ่แซ่บติ
หมอกินกับพุ่นก็มันจะบ่อยากมัน เข้าแล้วมันจะบ่อยาก
กินบางอย่างอาจจะว่าบ่แซ่บจากเฮาเอามาพริกมาอยู่ยามเอานั่นก็ตำใส่ เจ้าว่าเฮ็ดยำ
อืมบ่ได้ใช่นะเพียงอย่างเท่ากัน
ถูกเอาถั่วพุ่นอ่ะมันใคร
นะ
เจียว โอ้ใครไป
มาเลย มามาคุดพี่ลูกมาคุดพี่ มาพี่
ก็มันดูมันยังอ่ะ
พออันมาอันเสียบรถไฟฟ้าเฮายังยังอยู่บ่เฮาสิเอามือเสียบลองมึงก่อน
ยังเหลือ
ของเฮาตายเลยอันเสียบมันนะ
เออ
ยัง
เอามือลองมันเสียบเข้าไปแล้วมันเขียวได้
อืม
ไผมันบ่เข้า
มันต้องเพื่อน
เดี๋ยวเมื่อใส่ลองมึงก่อน ติดกันบ่
ยังไปซื้อกันเนาะ
หมดเบิดนะ
ส่วนหลายมันบ่อยากเสียปานใดดอกมันหม้อแปลงมันนะ
ไปครบ
ฮะ
ย่าน
หมดไส้เสีย
ยังบ่
ย่านอยู่นำรถพู้น
ติ งั้นหัวเสียบรถเนาะ
มันมันถึงน้ำถึงหยังเนี่ยมันก็เสื่อมไปแล้ว
พอวาดมานี่ก็เสียแล้วแก้ไปเป็น
โอเคโอเคโอเค
มันก็น้ำข้างน้ำอย่างไรครับเป็นมีน้ำไม่ยังครับ มันสายเสียของเขา
กับข้าวมีตู้
แต่โต้มันจะกินเป็ดอ่ะ มันก็บัดอ่ะ
คุดอีสังเด้ลูกเอ้ย
บวงเลยบวง มาเมื่อไหร่
ซื้อกระปุ่นเท่านั้นแหละฮะกับบ่ได้ซื้อแล้วเฮาก็มาเบิด
เอาจะเลิกอะไร
อยากกินเนาะซื้อมาให้กินนะ
ให้หมดนะ มีหมดบ่มีหมดบ่
ไปขี่กระเรือนได้บาดเอ้ย ขุดยังลูกนะ
กูดีดอ
ขุดจิรอ
กิโล
อืม
วันนี้แล้วประตูก็ไม่ตู้สิบ่ได้กิน สิได้กินขวดแมงจิรอ
กุจิโร่ไว้ เป็นนี่
โอ้
เต้าเหยียบกว่า
หืม
มา
มาเหยียบยัง
เออถึกตีนเอาไว้ซะเสียม
มาแล้วมาแล้วมาพี่มาพี่ เอาคิดกะ บางถือหัวเจ้าของนะฮะ ไปมาพี่มาพี่มา เฮ้ย เฮ้ย อู้เขางามไปเลยพี่น้องเลยเนาะ หายกระเทียงเลย งาม ป้าสาป้าลุงอะเนาะป้าจ่อยกันสิขอจบคลิปเพียงสนี้ก่อน ฮอนไฮฮอนหน้าแล้ว
แต่ป้ามาตาย
ไปใช้
มาตายป้ามาตาย
ไปใช้ลูก
ตายป้ามาตาย
ไปกุจิรอบ่ ชวนตู้ไปชวนตู้ไป ไปประตูเราจักบอนขวยมันอยู่ไป ไปโอเคพี่น้องอะเนาะไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดี